วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จัดไปนะคะ บ่มักกะจัดคือเก่าบ่มามักเลขแล้ว
จ้า
นะคะมันเลิกบ่ได้นะคะ เราจะเป็นเศรษฐีคนใหม่อีกแล้วนะคะ พี่น้องหลังจากเศรษฐีคนใหม่นะคะ ตอนบ่าย 3บ่าย 4 โมงนะคะทีนี้หมด4 โมงครึ่งแล้วเป็นจังไงพี่น้อง
เนาะเจ๊เนาะ
งวดนี้นะคะ จะมาระเบิดกองสลากให้ดูเลยนะคะพวกนั้นหนีออกจากโรงพยาบาลมา
มาเฝ้าบ้านเพิ่นเลยบ่เจ้
ฮะ
มาเฝ้าบ้าน
มาเป่าบ้านเพิ่นเบิดมือเลยนะคะพี่น้องค่ะจัดไป
บ่มีจักคนอยู่นี่
บ่มีแต่คน
มีแต่เจ้าของเฮียน
นะคะ สวัสดีค่ะ รัตมณี Channel นะคะ
สวัสดีค่ะ เจ๊จินดา
สวัสดีค่ะโอ้ยเสียง
ข่อยมาเกียบบ่ท่านเจ้า
นะคะ
เจ้าไปจังใดมาจังใด
ยังมาอ่านลอยมาจากโรงพยาบาล
เจ๊ โรงพยาบาลไหน
โรงพยาบาลศรีสัญญา
ศรีธัญญานี่แม่นโรงพยาบาลบ้าปะ บ้าล้วนๆแม่นปะ
ว้ายน้อยกลางออก95คอยบอกแล้วนะคะ วิ่ง9รูด9นะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ไม่เจ้ผู้ใดโทรมา
อีหยัง
นะคะเอามา
ห้าน้อยที
อาทิตยา
ห้าน้อยออกแล้ว
นะคะ
อาทิตยา
นิตยาเบอร์ยายหมอน
อ๋อ
ยายหมอนจะวางสายก่อน
กด
นะคะ
เพราะว่าก็ตัด
นะคะ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเลข
เอา
เอาให้เจ๊จินดาคุยกันภาวนารับภาวนา
ได้ละไป เอาได้ละไป
เอาเจ๊มีเลขนี่ยังแน่ก็ ฝาก FC
เมื่อนี่นะคะ มีเลขยายจินดาผีบ้า
บ่
แล้วก็เลขโอเล่แล้วก็เลขน้องเอิญแล้วก็สารแน่สายทหารมาแล้วก็มีฮอดพุ่นนะ มีฮอดเลขตารางมีครบนะคะ
ครบเลยแม่นบ่เมื่อนี่โค้งสุดท้ายบ่เจ๊เนี่ย
ครบเลยนะคะ โค้งสุดท้ายจะไม่ได้มาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าอย่าง
แม่อย่าบอกสั่นแม่มาอยู่
เป็นหยังก็สิบ่ได้มา
เอากับโอเล่อยู่โรงพยาบาล
โอ้พี่น้อง แฟนเพิ่นบ่สบาย
แมนเป่าคนป่วยค่ะพี่น้องนะคะ นี่กันนี้มาจากโรงพยาบาลบางไงที่ได้เหลืองอุยหุยเนี่ย
ลักหนีมาเลยบ่เจ้
นะคะเขาโทรมากระทึกอยู่เนี่ย นะคะไลฟ์สดอยู่ห้ามโทรมานะคะ พี่น้องคะนะคะ
ขอเวลาขอเวลา
นะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ เพนน่ะเขาโทรมาเครื่องนี้อีกแล้วนะ
ที่แม่นั่นโทรหา
นะคะ
อืม
นั่นมารับมันก็เลยโทรมา
อาเจ๊มาที่หลังเพิ่น เราให้ฟังอีกแน่
นะคะ นะคะ สายทหารว่าถึกแต่คนตายกับคนนอนหลับนะคะ มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เจรัตนีนะคะ
จ้า
นะคะ มานะคะ วิ่งเก้าล่างเลยนะคะสามตัวแตกเลยนะคะงวดนี้นะคะ
สายทหารวิ่งเก้าล่าง
แมนวิ่งเก้าล่างนะคะ จับคู่เลยนะคะ96เป็นที่เรียกรถเจ้านะ
บ่ เอาพี่น้อง
นะคะ
96
96แล้วก็จับคู่อีกเทื่อหนึ่งนะคะ ก็เป็น 97 นะคะ
นี่สองหาง
มีสองหางไหมคะแม่นอันนี้เป็นเลขสารแดมานะคะ
กลับบ่เจ้ต้องกลับ กลับไหมครับ
หัวตับแตกแล้วเนาะพี่น้องนะคะ
สองคู่
ไปกลับด้วยครับ
นะคะ แม่นไปกลับเรียบร้อยสองคู่หนึ่งนะคะ ยิ่งไปจวดๆเลยนะคะ พี่น้องนะคะ
96 97
นะคะ
สายทหารวิ่งเก้าวิ่งเก้าพี่น้อง
นะคะ
บัดนี้
แล้วที่นี่เป็นเลขย้ายพิจินดาผีบ้านะคะ คือเมื่อนั้นข่อยฝัน ข่อยฝันว่า เมื่อไปขอเลขเมื่อวันที่ 16นะก็เลยขอให้พี่หมอนเอาสินมาผ้าข่อยนอนแน่เอาสินมาให้ข่อยใส่เนี่ยข่อยจะใส่สินนอนนะคะ แล้วพี่หมอนก็เลยว่าเอาสินมาให้เจ้าใส่นอนมันบ่ขึ้นคอบ่เจก็สร้างมันข่อยอยากใส่สินนอน ทีนี้พอใส่สินนอนก็มาฝันพี่น้องเอ้ยนะคะ ฝันว่าเมซี่เอาพัดลมมาพัดใส่วางขาเย็นสวยสวยหัวเราะอยู่วินวินกับพี่น้องเอ้ยข่อยนึกว่ากินออกพี่น้อง <laughs> เรื่องของเรื่อง นึกว่ากินออกพี่น้องนะคะ มีแห้งไหลมันเย็นไหลก็เลยหัวเราะอัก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 นะพี่หมอนก็เลยมาปลุกนะคะ เจ๊จะเป็นอีหยังนะคะข่อยฝันพี่หมอนเอ้ยนะคะข่อยฝันมาเมซี่เอาพัดลมมาพัดในวางขาข่อยชินข่อยกับพ่นโป้งขึ้นโป้งขึ้นก็ลูกโป่งนี่นะคะ แล้วที่นี่นะคะ เมซี่กดพัดลมนะคะ 027 นะคะ พี่น้องค่ะนะคะ
แต่ว่าคนมักเลขเนาะ
คนมันมักเลข ตีไปใช้บ่ได้ต้องตีใช้เลขอย่างเดียวนะคะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นมานะคะ2-3มื้อที่ผ่านไป แล้วก็บ่ได้ฝันอีกนะคะ มาฝันอีกคืนที่สองหลังจากไปบวงสรวงมาฝันเห็นคนซื้อปี ฝันว่ายายปีเอาผ้าถาดเขามาแจก คนลงคนลงหลายๆก็เลยถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือมาแจกหลายแท้เพิ่นก็เลยบอกว่า158ถาดนะคะ อันนี้มีสำนีของเจ๊จินดานะคะ เลขของเจ๊จินดา158ถาดนะคะ มีสองคู่นะคะ
158
แมนนะคะ ที่นี่ของ
ใส่อันเขียนแล้ว
กระไส้ลูกสาวมาเขียนเลขให้ อีน้องเอิญผู้ฝันแม่นๆน่ะนะคะ น้องเอิญก็มาเปลี่ยนปากกาปุ๊บโหลดเอาของหลาไปน้ำแน่เพิ่นว่านะคะ <coughs> เพิ่นแล้วมาเขียนเลข14ให้ตัวเดียวน้องเอิญนะคะ เขียน14ให้ตัวเดียวอันยังคือเปลี่ยนปากกาสีแดงกับลายเห็นสีแดงๆเนาะเพิ่นระวางสีนะคะนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
เลขตาราง
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
สายทหาร
มาของโอเล่ก่อนเข้าห้องผ่าตัดเพื่อเลยละเมอ364นะคะ
อยู่อันเดียว
นะคะ
เป็นหาเดียว
364นะคะ
มันเพื่อจึงสี่โอเวอร์แมนเป็นเลขฝัน
นะคะ สายทหารมี996กับ97นะคะ
อ๋อสายทหารบ่เจ๊
แม่นนะคะ
เอานี่คือสายทหารเด้อพี่น้องเด้อวิ่งเก้า 2 เม็ดงวดว่างหัน32
แม่น
เนาะสายทหาร
บ่ถือจะคนตาย
บ่ได้แต่คนนอนหลับ
ก็บ่ได้กับ
แคปชั่นนี่ข่อยคุ้นคุ้นหูเจ้า เจ้าลักเพิ่นมาดินี่
แม่น
<laughs>
ไปลักเพิ่นมานะคะ
บ่แม่นลักดอกยืม
ยืมมาใส่ก่อนนะคะ
ยืมยืมมาใส่ก่อน
เห็นมันเท่โพดนะคะ
เวอร์ชันนี่ยืมมาอันบ่เจ๊
แม่นยืมมานะคะ
อันนี้คือสายทหารเด้อพี่น้องเด้อเจจินดาเพิ่นนำมาฝากสารแหน่มาฝากพี่น้อง
นะคะ พร้อมเรียบร้อย
ต่อไปเป็นเลขฝันแมันบ่เจ
ต่อไปเป็นเลขฝัน
นี่บ่เลขฝัน
แม่น
ฝันเลข
นี่เป็นเลขฝันค่ะพี่น้อง
นะคะ
เขียนอยู่ห่างกันแท้
ที่น้องเอิญเขียน
วิ่งบนล่างวิ่ง7กับ8พี่น้อง ฝัน027 158เนาะน้องเอิญฝัน เม็ดเดียวเข่งๆตัวนี้14
14ตัวเดียว
ค่ะ เลขทูบว่างเปล่าพี่น้อง เลขทูบบ่ทันได้ลง
ยังฮอดมือเลข
เลขนอนละเมอโอเล่ละเมอเป็นบ่เจ๊
แม่นค่ะ
โอเล่ละเมอ364 942
942เพิ่นฝัน
เต้
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่าพาเพิ่นขึ้นขี่สร้างกลับมาเฮียน ก็เลยว่าเฮ้ย942อะไรมันเลยออกห้าน้อย
จ้า
แม่น
แล้วบัดนี้เลขตารางบ่บัดนี้เจ๊
บ่มี
หึ
บ่ได้จดไว้
ใส่ตาราง
พุ่นน่ะ
อันนี้น้ำจิต
ต่อไปเลขตาราง
นะคะ
เลขตารางพี่น้องเลขตารางบุ้ยหนึ่งเกือบ 10โตบนตัวนี้เจ๊
จักหน่อยนะคะ บ่รู้ ฮะ
เลขตาราง
นี่สารแหน่เพิ่นมา
สารแน่มา
แม่นสารแหน่มา
เก้าตัวพอดีขาดอยู่ตัวเดียวก็พอ10
ตัวเดียว
แต่ว่าวันนี้ตัวเด่นอยู่
ค่ะ
เด่น1กับ8
เป็นหนึ่งรองหก
เด่นหนึ่งร่องหกพี่น้องเด่นหนึ่งร่องหกมองวงกลมนะเด่นหกเด่นห้าเด่นหนึ่ง
ทาคนนะคะ
เนาะเจ๊
ใส่ละของมนตการเอามาให้เพิ่นแน่
เพิ่นไปใส่
เขาร่องหกเจ้าคือร่องแปดคือผิดกับหมู่แท้
เด่นหนึ่งร่องหก
มานะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึงนะคะเอามาแน่ของมนตการซองมนตการเพิ่นสิหนี
สาย อันนี้ตารางเลขตาราง
มาเด้อมาเด้อซองเจ้าสิหนีเบิดแล้วเนี่ย
เอาเบิ่งอันนี้เนาะพี่น้องค่อย
เจ้าของซองกำลังมา
อันนี้เป็นเลขฝันค่ะ ฝันเจ๊จินดาและก็น้องเอิญแล้วก็ทึ่งโอเล่เบิดครอบครัวพร้อมครอบครัว
เหลือแต่อีโยเกิร์ต
อันนี้เป็นตัวเลขพร้อมครอบครัวค่ะพี่น้อง
นะคะ
เอา
เหลือแต่อีโยเกิร์ตนะคะ
ให้พี่น้องเพิ่นแคปหน้าจอ
จะเอาไปแม่
อ๋อบ่
แม่น
ไปสัน FC เพิ่นด่าแล้ว
แม่น
เพิ่นไล่เฮาหนีแล้วค่ะ
อืม
เพิ่นให้
อันนี้เป็นสายทหารบาทนี่งวดวังพานนั่นเขา
ก็จบแล้วเนาะนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็ให้พี่น้องนะคะ พิจารณาในการรับชมนะคะบ่มักกระซื้อมักกระซื้อคือเก่าเลยพวกมันคนมักเลขนะคะ พี่น้องนะคะ
จังได้ก็ต้องซื้อเนาะเจ๊
จังได้ก็ต้องซื้อมันหอดมือมาแล้วนะคะ นักเรียนต้องเข้าห้องสอบทุกท่านเลยนะคะ
มักกะจัดบ่มักกะจัด
มักกะจัดบ่มักกะจัดบ่มักเลขแหม
ค่ะฮอดบ่ได้ว่าอัน มักกะจัด บ่มักกะผ่าน
บ่มีผ่าน
เออ
มันต้องซื้ออยู่แล้ว เอา
จัดอย่างเดียวพี่น้อง จัดอย่างเดียว
ผ่านบ่ได้บ่เจ๊ ผ่านบ่ได้
ผ่านบ่ได้ แม่นบ่ค่ะ เพราะว่าวันที่ 1 กับวันที่ 16 เนี่ยมันยากคือหยังนี่ การที่จะเข้าห้องเรียน นะคะ มันก็ต้องติวนะคะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ พุ้นน่ะ เงาเป็นหางเบานะคะ เจ้ามือก็เตรียมอันไว้ถ่าห่อแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ
เอาเด้อ มันสิ
นะคะ นะคะ ไม่ฉะนั้นแล้วนะคะ เราต้องเข้าห้องสอบก่อนเพื่อนเลยนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ
พอลุงจับ
จัดไปเลยนะคะ จัดไปนะคะ บ่มักกะจัดคือเก่า บ่มามักเลขแล้ว
จ้ะ
นะคะ มันเลิกบ่ได้นะคะ
อ้าว ถ่ายคลิปแล้วแม่นบ่เจ๊
ถ่ายคลิปแล้วนะคะ ถ่ายคลิปแล้วนะคะ นะคะ ขอให้เอฟซีทุกคนนะคะ รวยๆ เลยนะคะ ถูกหวยวันที่ 16 กันยาคมนี้เราจะเป็นเศรษฐีคนใหม่อีกแล้วนะคะ พี่น้อง หลังจากเศรษฐีคนใหม่นะคะ ตอนบ่าย 3 บ่าย 4 โมงนะคะ ทีนี้หมด 4 โมงครึ่งแล้วเป็นจังไดล่ะพี่น้องนะคะ เมื่อยแสบแงบคือพี่น้องนะคะ
เอา นะคะ งวดนี้ละแตกแท้เนาะ
งวดนี้นะคะ จะมาระเบิดกองสลากให้ดูเลยนะคะพวกนั้น
เอาขอบคุณเจ๊จินดาหลายๆ เด้อ เจ๊จินดา
นะคะ
เอาขอบคุณหลายๆ เด้อเจ๊
ค่ะ สวัสดีค่ะ มันเป็นตาหน่ายอีหลีเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
กองสลากพุ้นน่ะ